ดูอีกทีก็ดีเนี่ย โอ้โหย โอ้โหย โดนใจจัดอ่ะบอกเลยนะครับ
กล่องสุ่ม ไอ ดี หมวก F งบ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อแล้วได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรหัสหมวก F เนี่ยมีโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน แต่ถ้าสะสมครบ สี่สิบเก้า ครั้งการันตีหมวก F ไปเลย และร้านยังรับเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งจบบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีรหัส FreeFire ขายในราคาถูก สนใจกดลิงก์เพจ Nooker-zone ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยก็คือเป็นวันที่เท่าไหร่วะวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับผมซึ่งมันมีของใหม่เข้ามาก็คือชาเปิดตัวเดบิวต์นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมแบบนี้เลยตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับผมเรามาดูกันว่าผมจะมาหมดตู้หรือเปล่าเพราะว่ามันมาเป็นแบบตู้สุ่มแปดทีบอกเลยว่าตู้นี้มันน่าจะไม่แพงมากน่าจะประมาณ หนึ่งเก้าสองสองหรือว่าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์วะไม่น่าถึงหนึ่งเก้าสองสองหรอกนะครับผมนี่เลยถ้าปกติประมาณนี้เลยเป็นไง เนี่ย โอ้โห เท่จัด เท่จริงดูใหม่ก็ได้ดูอีกทีก็ดีเนี่ย โอ้โห โอ้โห โดนใจจัดอ่ะบอกเลยนะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะสุ่มได้มันก็ไม่มีหรอกนะครับผมก็คือน่าจะแบบ เลือกเอาว่าเอาอะไรออกก็ผมจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ skin เวกเตอร์แล้วกันอ่าสองอันนี้แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูผมสุ่มคุณก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มสุ่มดีกว่าเก้าเพชรแรกนะครับทุกคนมาดูกันว่าผมจะได้ป่ะสำหรับเก้าเพชรแรกนะครับยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ออกเลยโอ้โหยังไม่ออกครับเก้าเพชรแรกเนี่ย ต่อมาครับผมสิบเก้าเพชรต่อไปนะครับผมมาสิบเก้าเพชรนะยังไงสิบเก้าเพชรอันนี้ต้องมาละต้องมาละจังหวะนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห เกือบได้แต่ยังไม่ได้สี่เก้าครับยังวันนี้สี่เก้า ยังไงเอ่ยสี่เก้า อือหือไม่ออกครับ โอ้โหหมอหมดตู้หรือเปล่าเนี่ยผมหมดตู้หรือเปล่าเอ โอ้โหดูทรงแล้วผมน่าจะหมดตู้นะครับทุกคน มาขนาดนี้แล้วหมดตู้แน่นอนแน่นอนแน่นอนอืม มาครับผมเหลือสามชิ้นสุดท้ายนะผมไม่รู้ว่าผมจะมาหมดตู้หรือเปล่ามาครั้งนี้นี่เลย โอ้โหไอวอออก ไอวอออกแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดตู้โอ้โหเฮ้ย โอ้ย หกเก้าเก้าครับทุกคนก็คือน่าจะหมดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองสองนะครับเป็นไงเท่ปะ เท่ปะ เท่ปะโอ้โหเท่จริง นะครับผมโอเคได้มาละโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตคำนวณเพชรก่อนนะครับแป๊บนึงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับตามที่คิดเลยหนึ่งเก้าสองสองนะครับผมหมดไปที่หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองเพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการใส่เท้าเปิดตัวก่อนนะครับเนี่ยพอเราใส่เท้าเปิดตัวแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าทีมนะมา มาแล้วโอ้โห โอ้ย อื้อหือ เท่จัด เดี๋ยวผมขอเข้าแชทโลกแล้วกันนะมาดูกันว่าเขาจะทึ่งไหม โอ้โห เท่จริง เท่จริง มีเสียงเพลงมาด้วย เท่มาก ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอ้โห ซึ่งในคลิปนี้ผมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนะครับผม ผมไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะดวงดีหรือเปล่า อาจจะสุ่มครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งออกเลย แต่ว่าผมดวงซวยครับ หมดตู้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม